โยฮะพวกผมในการ Kirito Gaming Th สำรองอีกแล้ววันนี้จะมาเล่น <coughs> Minecraft ฮังเกอร์เกม EP 3อีกแล้วนะครับ หรือ EP 4ป่ะจำไม่ได้ครับ ไม่ได้แก้นะออเดียวเดียวเดียว ครับเจอทักได้ครับ skin ดั้งเดิม ไม่ใช่ skin ตัวสีเขียวนะครับผมเปลี่ยน skin เรียบร้อยแล้ว เพื่อเราต้องชาติ เหลือ1 นาทีครับ เราครับ ถ้ามีเสียงกวนขออภัยด้วยครับเช็คหลังก่อน อาจจะ PVP ไม่เก่งครับผมไม่ค่อยถนัดเล่นเซิร์ฟแบบแนวนี้เท่าไหร่ ถนัดเล่นแบบเบดวอลสกายวอลนี้ไม่ค่อยจะ ถนัด บุกแบบบุกเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ถนัดครับ โอเคนับรอก่อน30 วิครับ งั้นตัดไปตอนก็จะเริ่มเกมเลยแล้วกันดีไหมเนี่ย หรือไม่ตัดไม่ต้องตัดหรอก เพื่อแหละ เพื่อแหละ 4 3 2 1โอ้โหเขาวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ แล้วผมโดนป้นหมดเลยฮะ เฮ้ คิดจะไม่แบ่งอะไรกันเลยจริงๆอ่ะ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วผมเฮ้ยแลกแลกแลก เฮ้ยอย่าเพิ่งมาแลกตอนนี้อย่าเพิ่งมาแลกตอนนี้ หีบตรงไหน หีบหีบหีบครับ หีบหีบ โอ้ยอย่างนี้สวยหมาแน่ครับอย่างนี้สวยหมาแน่อย่างนี้สวยหมาแน่หีบหีบมันยังไงยังไง พี่ขอวุ้นหน่อยเยี่ยม เนื้อไก่ เยี่ยมครับ จิ้มจิ้มจิ้มครับ โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เยี่ยมครับ โอ้โหโอ้โหเปิดมาไม่ดีเลยครับ โอ้ โห เอื้อตายครับ โอเคครับ อีกสักตาครับไปเจอกันในด่านเลยครับ โอเคครับมาเรียบร้อยครับ <coughs> อีก15 วิแป๊บเดียวครับ ผมนี่กล่องบนครับ 4 3 2 1เฮ้ยจุ๊บ ปุ๊บ เอาสีจะเป็นก่อนเอาสีจะเป็นสีจะเป็นสีจะเป็น กว่าจะในน้ำไม่ออกครับขึ้นก่อน โอเคครับเรารีบวิ่งก่อนเลยครับ ทางประจำผมต้อง ทางนี้อ่ะ เฮ้ย โอ้ไม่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  โอ้ยการวิ่งไอสเก็ตมันจะเป็นอะไรที่โคตรดีเลยครับไม่ครับวิ่งเร็วดีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมาตัดกับอีนี่เนี่ยนะ เฮ้ยทางประจำผมหาจะไม่ทางไม่ได้ ทางนี้ทางนี้ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งพยายามวิ่งให้ใครตามมา อุ้ยให้พวกมีเกาะตามมาเอาง่ายๆ แต่ผมจะยังไม่ไล่ฆ่าใครครับ ต้องหาที่วิ่งก่อน ที่วิ่งหนีอ่ะ สมาตีกูอีก โอ้โหเปิดมาตีเลยล่ะ ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นหน่อยครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮือตายแป๊บ ตายแป๊บครับ โอเคครับเจออีก โอเคครับมาต่อกันอีกตาเลยครับตอนนี้ โชคร้ายเหลือเกินครับผมว่าผมรีบการรีบวิ่งเลยดีกว่าครับ มันเล่นนานรู้สึกกระจอกงอกง่อยครับสองตาแพ้ไม่ชนะสักตาครับโอ้โหโชคร้ายสุดๆเลย นะขอเช็คหินตานี้ก่อน หินนี้ตรงไหนอ๋อตรงกลาง โอ้ไปหลังเลยดีกว่าครับง่ายดี แหลกครับ โอ้พอแล้วไม่อยู่แล้วอยู่แล้ว ไม่คงไม่เข้าครับตรงกลางเนี่ย ป๊บป๊บป๊บ เยี่ยม เราไปคนละทางกันดีกว่า เพื่อนโน ไม่ตามเรามาเยี่ยม ไม่ค่อยตามเรามาครับเยี่ยมเลยครับโอ้โห เยี่ยมอาวุธ ใช้ได้ครับ พอเหล็กเอาไว้เผื่อครับ ใส่เกาะไปครับ โนครับโหตรงไปก็ตกโลกตายนะสิครับ เฮ้ยมีคน เยอะเกินนะมีคนเยอะเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะ บั๊กเหรอครับ เมื่อกี้นี้มันคือซีแต่ยังหรือเน็ตแหลกครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับเย้เย้เย้ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ ลิงก์ขอไม่ทิ้งครับย้อนไปดูคลิปเก่าๆแทนแล้วกันนะครับโอเคครับ